สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ มีหนี้เยอะๆนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะฮะจะเหมาะกับคนที่เป็นหนี้บ้านอยู่นะครับสำหรับสินเชื่อนี้เรียกสินเชื่อนะฮะสินเชื่อรีไฟแนนซ์หรือสินเชื่อรวมหนี้นะครับช่วยแก้หนี้ระยะยาวนะฮะก็วันนี้เป็นข่าวดีมาจากอิสลามแบงค์นะฮะธนาคารอิสลามหรือเรียกว่า ไอแบงค์ นั่นเองนะถ้าเกิดเรียกชื่อใหม่ก็เรียกว่า ไอแบงค์ นะฮะอิสลามแบงค์ก็คือชื่อดั้งเดิมเขาตอนนี้เขาพยายามอยากให้คนเรียกเขาว่า ไอแบงค์ นะครับ ไอแบงค์ นะฮะเป็นธนาคารเฉพาะกิจของ อ่ารัฐบาลนะฮะของรัฐนะครับก็ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยก็จะมีออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ อิสลามแบงค์นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี Bank นะครับ Exim Bank นะครับแล้วก็บสยนะบสยคือเป็นหน่วยงานค้ำประกันนะอันนี้ก็อยู่ในนโยบายที่นะฮะรัฐบาลนะหรือแบงก์ชาติเนี่ยเขาพยายามอยากจะให้ ธนาคารที่อยู่ในการควบคุมดูแลของรัฐเนี่ยออกมาช่วยลูกค้าของธนาคารนั้นๆหรือช่วยลูกหนี้ทั่วไปนะครับ มันก็เป็นสินเชื่อรวมหนี้ที่ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า debt consolidation นะครับคือ การเป็นการ refinance หรือรวมหนี้ นะแต่ว่าหลักๆนะครับเพื่อนๆฟังกันให้ชัดเจนก่อนนะครับหลักๆของสินเชื่อนี้นะครับคือเพื่อนๆต้องมีการผ่อนบ้านนะครับ นะมีหนี้บ้านอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้บ้านกับธนาคารอิสลามแบงค์หรือ ไอแบงค์ หรือคุณเป็นหนี้บ้านกับธนาคารอื่นๆก็ได้นะครับ อ่านะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นหนี้บ้านกับอิสลามแบงค์นะครับ คุณมีการผ่อนชำระหนี้คุณมีบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเงินสดทั้งหลายเนี่ยนะครับเอามารวมเอาหนี้มารวมกันนะครับแล้วก็เอามามัดรวมกันเป็นก้อนเดียวในสินเชื่อบ้านนะครับแล้วสินเชื่อพวกบัตรเครดิตต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลดเหลือเพียงนะครับอัตราดอกเบี้ยบ้านที่ผ่อนกับอิสลามแบงค์หรือ ไอแบงค์ เนี่ยบวกอีกแค่สองเช่นดอกเบี้ยบ้านที่คุณผ่อนอยู่เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ดอกเบี้ยบ้านสินเชื่อบ้านก็ผ่อนดอกเบี้ยเท่านี้ไปแต่สินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลทั้งหลายที่เอามารวมกันเนี่ยเขาจะคิด หกเปอร์เซ็นต์ บวกสองก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะถูกมากแล้วก็ผ่อนกันระยะยาวๆนะผ่อนกันแบบสบายๆนะครับแต่ว่า เงื่อนไขเนี่ย เขาไม่ได้ลงดีเทลอะไรมากนักแต่ผมเดาได้ว่านะครับคุณต้องผ่อนบ้านตรงนะ คุณต้องเป็นสินเชื่อที่ผ่อนเป็นสินเชื่อผ่อนบ้านได้ตรงนะถ้าผ่อนบ้านก็ไม่ตรงอะไรก็ไม่ตรงน่าจะรวมไม่ได้นะครับอันนี้ในกรณีที่คุณผ่อนชำระ สินเชื่อบ้านนะกับ ไอแบงค์ หรืออิสลามแบงค์แต่นะฮะหากคุณผ่อนสินเชื่อบ้านกับที่อื่นนะครับ นะครับ อิสลามแบงค์หรือ ไอแบงค์ เขาก็ยินดีที่จะรับรีไฟแนนซ์นะฮะเช่นคุณผ่อนกับแบงก์กรุงเทพนะอิสลามแบงค์เขาจะรีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านนะมาไว้กับเขานะแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านไปแล้วคุณก็มีสินเชื่ออื่นๆต่างๆนานาที่เป็นสินเชื่อบัตรสินเชื่ออะไรทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอามารวมหนี้กับสินเชื่อบ้านที่ ไอแบงค์ ไปรีไฟแนนซ์จากแบงก์อื่นมานะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะต้องบอกก่อนว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขอันนี้นะฟังดีๆนะ สินเชื่อบ้านคุณจะต้องมีภาระหนี้ที่คงเหลือ น้อยกว่าราคาประเมินนะเช่นบ้านราคาประเมินห้าล้านบาท คุณเป็นหนี้ธนาคารสินเชื่อบ้านแค่สี่ล้านบาท นะเท่ากับว่าประเมินห้าล้านคุณเป็นหนี้สินเชื่อบ้านสี่ล้านนะเท่ากับว่ามันมีส่วนต่างอยู่ล้านหนึ่งส่วนต่างล้านหนึ่งนี่แหละที่คุณสามารถเอาหนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณมีหนี้บัตรมีหนี้อะไรเยอะแยะหมดเลยเอามารวมกันได้แต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาท ไม่เกินราคาประเมิน นะครับเข้าใจนะครับสมมติถ้าเกิดคุณผ่อนบ้านอยู่ สองล้านห้า ราคาประเมินบ้านสามล้าน แต่คุณมีหนี้บัตรทั้งหมดแปดแสน นะฮะ นะนึกภาพเป็นตัวเลขสาม สามตัวเลขนะ ราคาประเมินสามล้านเป็นหนี้บ้านอยู่สองล้านห้าเป็นหนี้บัตรหนี้อะไรเยอะแยะอีกแปดแสน เท่ากับว่าไอ้หนี้บ้านกับราคาประเมินบ้านเนี่ยสองล้านห้ากับสามล้านเนี่ยมันมีส่วนต่างแค่ห้าแสน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอามารวมหนี้บัตรได้แค่ห้าแสนนะเอามาทั้งหมดของคุณไม่ได้ นะครับเอามาทั้งหมดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็น สินเชื่อที่เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งของภาครัฐที่ออกมาแต่ในภาคปฏิบัติไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริง มากน้อยแค่ไหนและจะมีใครทำได้สำเร็จมากน้อยแค่ไหนผมว่าคงต้องมีในการ ที่จะรีไฟแนนซ์หรือรวมหนี้ น่าจะมีสำเร็จแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะเยอะ แต่ก็ยังดีนะครับที่เขายังพยายามคิดค้นนะฮะโปรแกรม Product ใหม่ๆเพื่อมาช่วยลูกหนี้ในในยามที่ยากลำบากในช่วงโควิดแบบนี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยอย่างไรนะฮะติดต่อไปที่อิสลามแบงค์เลยนะครับธนาคารอิสลามแบงค์นะหรือเรียกว่า ไอแบงค์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมดูให้เบอร์ติดต่อนะครับหนึ่งสามศูนย์สองนะฮะเบอร์ติดต่อหนึ่งสามศูนย์สองเป็นสายด่วน call center เขาหนึ่งสามศูนย์สองพรุ่งนี้เช้าไม่ใช่สิคลิปนี้น่าจะออกตอนเที่ยงๆนะได้ยินได้ฟังแล้วต้องช่วงบ่ายรีบโทรไปเลยนะครับ นะหนึ่งสามศูนย์สองอิสลามแบงค์นะครับ ไอแบงค์ ใครๆก็ใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
All I want.